cccondocook สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องกัน เริ่มจากเราเตรียมพริกแกงก่อนนะครับ ซึ่งพริกแกงเนี่ยประกอบไปด้วยกระเทียม หอมแดง พริกแห้ง เกลือ แล้วก็กะปินะครับ โขลกให้เข้ากัน แล้วก็เอาเนื้อสัตว์ ซึ่งอาจจะเป็นไก่สับหรือว่าหมูสับนะครับ เข้าไปคลุกกับเครื่องแกงด้วย แล้วเราก็เอาเนื้อที่ผสมรวมกับพริกแกงเนี่ยเอามาผัดลงในกระทะนะครับ ก็เติมน้ำมันก่อน แล้วก็เอาตัวเนื้อพริกแกงเนี่ยมาผัดให้เนื้อเนื้อสัตว์สุกนะครับ เราก็รวนๆเนื้อสัตว์นี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวมะเขือเทศหั่นชิ้นลงไป ผัดให้มะเขือเทศมันสุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้น้ำในมะเขือเทศมันออก เราจะปิดฝาก็ได้ครับ เพื่อให้มันสุกเร็วขึ้น เมนูนี้ทำง่ายครับ แค่อาจจะเสียเวลาตรงโขลกนิดเดียวเอง นี่ครับ น้ำเริ่มออกมาจากมะเขือเทศแล้ว เราก็อาจจะเติมน้ำล้างครกเข้าไปนะครับ เพื่อให้เนื้อน้ำพริกมันมีน้ำมากขึ้น แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ หรือน้ำตาลทรายก็ได้นะครับเราก็สามารถปรุงรสตามใจชอบได้นะครับ ลองชิมลองปรุงกันได้เลย อยากใส่เกลือเพิ่มก็ใส่ได้ อยากใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่เกลือเพิ่มมันก็ทำให้รสมันแหลมขึ้น รสมันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใส่น้ำตาลมันก็จะช่วยทำให้มันแบบนัวมากขึ้นและเพื่อให้มันมีรสชาติอีกมิตินะครับ คือเราเพิ่มรสเปรี้ยวเข้าไปด้วยน้ำมะขามเปียกครับ อันนี้ผมซื้อมาแบบเป็นแบบกระปุก ชิมรสได้เลยครับ แล้วก็ปรุงตามใจชอบ น้ำมะขามเปียกนี้เราค่อยๆใส่ทีละช้อนก็ได้นะครับ จะได้เทสว่าแบบรสชาติเป็นยังไงแล้ว จะใส่เกลือเพิ่มไปก็ได้ ปรุงรสตามใจชอบได้เลยเป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยากเลยครับ อย่างในคลิปนี้ผมก็ทำน้ำพริกอ่องเป็นครั้งแรกเลย ผมปรุงน้ำตาลปี๊บเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมใส่ น้ำเปล่านี้เยอะไปหน่อย ทำให้รสชาติมันเจือจางลงไปครับ เพิ่มเกลืออีกนะครับ ให้รสชาติมันจัดมากขึ้น เมนูนี้ง่ายมากครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับ น้ำพริกอ่องกินกับผัก สดได้เลย